วันนี้เป็นวันเปิดงาน Thailand Synchrotron Conference and Exhibition สองพันสิบหก นะครับ ที่ร่วมกับผมคือท่านผู้อำนวยการและก็ท่านศักดิ์ฉัตรซึ่งเราร่วมจัดงานกับงาน เอส เอ็ม อี Biz ซึ่งเป็นภาคอุตสาหกรรมภาค เอส เอ็ม อี เราต้องการที่จะผูกให้ งานวิจัยของภาค รัฐ ซึ่งเป็นงานวิจัยระดับสูงเนี่ยข้ามไปสู่การสร้างนวัตกรรม แล้วก็ไปขยาย ตลาดใน เอส เอ็ม อี ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่ สองหน่วยงานใหญ่เนี่ยเข้ามาร่วมกัน โดยเฉพาะตัวแทนของภาคธุรกิจที่เริ่มให้ความสนใจอย่างค่อนข้างเยอะมากๆ กับผลงานวิจัยของสถาบันซินโครตรอน ซึ่งมาจาก network ของมหาลัยนักวิจัยทั่วประเทศไทย รวมถึงทั่ว กลุ่มประเทศอาเซียนด้วย เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เป็นอนาคตที่ดีที่การต่อยอดผลงานวิจัยเพื่อภาคการผลิตจะเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนด้วย ในรายละเอียดของงาน Thailand Synchrotron Conference ก็เดี๋ยวให้ท่านสราวุธเป็นผู้ เรียนบอกนะครับ ท่านศักดิ์ฉัตรก็จะเกี่ยวข้องกับ เอส เอ็ม อี ไอ Biz ที่ Biz ที่เราเราร่วมกันจัดครับครับครับ เชิญครับ
ครับ รูปแบบของการจัด Thailand Synchrotron Conference and Exhibition ในครั้งนี้นะครับมันก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่การจัดแสดงนิทรรศการผลงานการใช้ประโยชน์แสงซินโครตรอนเพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรม ตัวอย่างของผลงานที่นำมาจัดแสดงนั้นมีทั้งของ ในประเทศไทยนะฮะซึ่งนักวิทยาศาสตร์ไทย ทั้งสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนได้ร่วมมือกันกับหน่วยงานภาคเอกชนต่างๆนะครับแล้วก็มีผลงานของนักวิทยาศาสตร์จากต่างประเทศที่น่าสนใจนะครับเช่นประเทศญี่ปุ่นเยอรมนีนะฮะดังนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็ยังมีการจัดการบรรยายโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการใช้ประโยชน์แสงซินโครตรอนเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมจริงๆนะครับที่ทางสถาบันได้เชิญมาทั้งจากสหราชอาณาจักรจากออสเตรเลียแล้วก็จากญี่ปุ่น นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากญี่ปุ่นนี้เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ของบริษัทโตโยต้าซึ่งเป็นบริษัทหนึ่งที่ก้าวล้ำมากในการใช้แสงซินโครตรอนเพื่อพัฒนา เอ่อ product ต่างๆของบริษัทนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการจัด ประชุมเชิงปฏิบัติการให้กับภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะครับอีกสาม สามประชุมด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันในวันสุดท้ายของการจัดงานนั้นเราจะประชุมร่วมกันกับผู้แทนจากมหาวิทยาลัยวิจัย เก้าแห่ง นะครับซึ่งสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า มหาวิทยาลัยวิจัยและสถาบัน เองเนี่ยจะได้ผนึกกำลังกันเป็น เก้าบวกหนึ่ง นะครับในการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นทั้งองค์ความรู้ใหม่ แล้วก็นวัตกรรมใหม่นะครับเพื่อยกระดับประเทศไทยนะให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลให้กว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับก็สำหรับงาน เอส เอ็ม อี Biz Asia นี่ก็เป็นครั้งแรกของเมืองไทยนะฮะที่ให้โอกาสให้ เอส เอ็ม อี ได้เรียนรู้ในเรื่องของคำว่า Solution เพราะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นงานให้ เอส เอ็ม อี มาขายของหรือขายสินค้าและบริการ แต่วันนี้มันเป็นงานที่ให้ เอส เอ็ม อี มาเรียนรู้และหา Solution เพื่อให้ธุรกิจเขามีศักยภาพในการแข่งขันสูงขึ้น Solution ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าวันนี้เนี่ยครับการแข่งขันเนี่ย speed เป็นหัวใจ เรื่องของ cost ก็เป็นหัวใจ และข้อสำคัญคือโลกเปลี่ยนไปเร็วเกินกว่าที่เราจะตั้งหลักได้ทัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เอส เอ็ม อี Biz Asia มีความดีใจยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้ทำงานร่วมกับทางสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน เพราะว่าจะเห็นนะครับว่าบริบทของการขับเคลื่อน เอส เอ็ม อี วันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ขายของกับที่ร้านปกติของเราซะแล้วนะครับ เรามีเรื่องของการแข่งขันที่มีนานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง วันนี้เทคโนโลยีทำให้ speed เราดีขึ้น ทำให้ผลผลิตเรามีความเสถียรได้ดีขึ้น และก็มีความตรงใจกับผู้บริโภคได้ค่อนข้างรวดเร็วได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เอส เอ็ม อี Biz Asia ก็เลยมี solution ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Design Solution เรื่องของ online Solution ซึ่งวันนี้ทุกคนก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ครับว่าออนไลน์เรื่องสำคัญมาก solution ทางการเงิน แล้วก็ปัจจัยสำคัญอันหนึ่งคือประเทศจีนฮะวันนี้เราเห็นว่าประเทศจีนเนี่ยคงมีบทบาทค่อนข้างสูง วันนี้ประเทศจีนเราอาจจะเห็นสินค้าจากเมืองจีนเป็นภาพลักษณ์หนึ่ง แต่ประเทศจีนเขากำลังเป็นผู้เป็นเบอร์ต้นๆของการแข่งขันในระดับโลก งั้นวันนี้อะไรคือการเปลี่ยนแปลงครับ เอส เอ็ม อี เราคงต้องยอมรับนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงคือโอกาส แต่ เอส เอ็ม อี เราหลายท่านเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงคือปัญหา งั้นวันนี้เราต้องขอให้ท่านลองเปลี่ยนกระบวนการคิดว่าถ้าทุกการเปลี่ยนแปลงคือโอกาส วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะช่วยให้ท่านเข้าสู่เป้าหมายนั้นได้ จะทำอย่างไรนะครับ งั้นทั้งสองงานวันนี้ทั้ง เอส เอ็ม อี Biz Asia และทั้งงาน Thailand Synchrotron Conference and Exhibition สองพันสิบหก ครั้งนี้ผมเชื่อว่าเป็นนิมิตใหม่ เป็นเวทีใหม่ เป็นแพลตฟอร์มใหม่ของประเทศไทยที่สำคัญมาก ขอบคุณมากนะ